สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้แผนการจัดประสบการณ์เรื่องเพื่อนบ้านของหนูนะคะ วันนี้มาดูประโยชน์ของเพื่อนบ้านนะคะ ว่าประโยชน์ของเพื่อนบ้านมีอะไรบ้างนะคะ ตามครูเค้กมาเลยค่ะ ค่ะ นักเรียนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในบ้านกันนะคะ ว่าในบ้านมีอะไรบ้าง แอด ในบ้านนะคะก็จะมีห้องต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งของมีค่าอยู่นะคะ เช่น มีตู้เย็นนะคะ มีเครื่องซักผ้า มีทีวีนะคะ แล้วก็มีลำโพง และที่สำคัญนะคะ มีเงินนั่นเองนะคะ วันไหนที่หนูไม่อยู่บ้านนะคะ เกิดมีขโมยเข้ามา นี่ขโมยมาแล้ว มาเอาตังหนูไป ขนของออกไปนะคะ เอาเอาลำโพงออกไปนะคะ เอาทีวีออกไปนะคะ เอาเครื่องซักผ้าออกไป แล้วก็เอาตู้เย็นออกไป บ้านเรานะคะก็จะไม่มีของเหลือเลย เพราะว่ามีขโมยขึ้นบ้าน แต่ถ้าเรามีเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านมาเห็นขโมยจะขึ้นบ้านเรานะคะ เพื่อนบ้านก็จะร้องบอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย มีขโมยขึ้นบ้าน มาจับขโมยด้วยค่ะคุณตำรวจ แค่นี้ขโมยก็จะไปติดคุกนะคะ ก็จะไม่สามารถขโมยของของเราได้นะคะ ฉะนั้นประโยชน์ของเพื่อนบ้านนะคะก็คือช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลบ้านเราด้วยนะคะ ฉะนั้นเราต้องเป็นไงคะ ทำดีแล้วก็พูดจาดีๆกับเพื่อนบ้านมีน้ำใจนะคะ เด็กแค่นี้เด็กๆก็จะอยู่อย่างมีความสุขแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆ เราต้องทำดีกับเพื่อนบ้าน เพราะว่าเพื่อนบ้านจะช่วยดูแลบ้านเราอีกทีนะคะ วันนี้ครูเค้กก็มีเรื่องจะสอนเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ